สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน ค่ะวันนี้ก็มาพบกับคาบวิชาภาษาไทยป .สี่ กับคุณครูซีน่านะคะ ในวันนี้เนี่ยเราจะมาเรียนกันในเรื่องคำที่มีตัวการันนะคะ ไม่ทราบว่านักเรียนเนี่ยเคยได้ยินหรือรู้จักตัวการันกันไหมคะอ่ะถ้าไม่เคยมีใครรู้จักเนี่ยครูมีคลิปวิดีโอให้ดูนะคะ ไปรับชมกันได้เลยค่ะ
น้องๆรู้ไหมครับว่าเครื่องหมายที่เห็นคือเครื่องหมายอะไร เครื่องหมายที่น้องๆเห็นก็คือไม้ทัณฑฆาตหรือตัวการันต์ครับ ตัวอักษรที่มีไม้ทัณฑฆาตกำกับนั้นสามารถแบ่งได้เป็นสามลักษณะคือกำกับพยัญชนะตัวเดียวกำกับพยัญชนะหลายตัวและกำกับพยัญชนะและสระ เรามาดูตัวอย่างของแต่ละลักษณะกันนะครับเริ่มจากกำกับพยัญชนะตัวเดียวเช่นอนุรักษ์ เถาวัลย์ อุดมสมบูรณ์ หนังสือพิมพ์ เรามารู้จักกับลักษณะของพยัญชนะที่มีตัวการันต์กำกับพยัญชนะสองตัว เรามาดูตัวอย่างพร้อมๆกันเลยครับ ต้นจันทร์ รูปลักษณ์ พระลักษณ์หรือพระลักษณ์ วันจันทร์เรามาดูลักษณะของพยัญชนะที่มีตัวการันต์กำกับพยัญชนะและสระจากตัวอย่างคำต่อไปนี้กันนะครับ บริสุทธิ์ พืชพันธุ์ รามเกียรติ์พยัญชนะที่มีเครื่องหมายทัณฑฆาตกำกับอยู่แล้วไม่ออกเสียงเรียกว่าตัวการันต์
หลังจากที่ได้รับฟังคลิปวิดีโอไปแล้วนะคะ ครูจะมาสรุปให้ฟังคร่าวๆนะคะ วันนี้เราเรียนกันในเรื่องคำที่มีตัวการันนะคะ ตัวการันคืออะไรก็คืออันนี้ก็คือเป็นหรือเรียกอีกแบบหนึ่งคือเครื่องหมายทัณฑฆาตนั่นเองค่ะ ไม่ทราบว่านักเรียนเคยมีไหมเอ่ย ไม่ก็นักเรียนลองสำรวจชื่อเล่นหรือชื่อจริงของตัวเองนะคะ ว่ามีเครื่องหมายนี้กำกับอยู่ไหมคะ อ่ะ ให้นักเรียนจำไว้ให้ดีนะคะ ถ้าคำใดที่มีเครื่องหมายทันตคาตนี้กำกับอยู่ เราจะไม่ต้องออกเสียงพยัญชนะตัวนั้นเลยค่ะ วันนี้เราก็ได้เรียนจบกันไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องคำที่มีตัวการันต์ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเครื่องหมายทันตคาตนั่นเองค่ะ วันนี้ครูไม่มีงานหรือการบ้านนะคะ ไม่มีแบบทดสอบออนไลน์ให้นักเรียนทำนะคะ ครูจะให้นักเรียนเนี่ย ตามงานเก่าที่ยังค้างอยู่นะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ทำงานส่งนะคะ ให้เข้าไปในโน้ตนะคะ ดูวันที่แล้วก็ไล่ทำงานแต่ละวันนะคะ ใครที่ยังค้างส่งนะคะ จากนั้นให้ทำแล้วก็แคปส่งมาในอัลบั้มวิชาภาษาไทยของครูซีน่านะคะ ให้นักเรียนทุกคนตั้งใจทำนะคะ วันนี้ครูก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะ จบคาบให้นักเรียนทุกคนสู้ๆนะคะ ตั้งใจเรียนค่ะ ขอบคุณค่ะ